สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคุณผู้ชม ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมสำหรับการประกวดนางงามสาวประเภทสองในเวทีของ Miss International Queen สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะนำชุดประจำชาติต่างๆในรอบความสามารถพิเศษบนเวทีของ Miss International Queen สองพันยี่สิบสอง มาให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งก็อย่างรู้ๆนะครับผมว่าการประกวดรอบชุดประจำชาติและรอบความสามารถพิเศษบนเวทีของ Miss International Queen สองพันยี่สิบสอง ในการประกวดนางงามสาวประเภทสองนานาชาติระดับโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ณ บริเวณลานศูนย์การค้าของ Central World นั่นเอง และก็นับว่าเป็นการโชว์เปิดเวทีประเดิมวันแรกอย่างยิ่งใหญ่อลังการกับชุดประจำชาติที่แต่ละประเทศต่างนำความคิดสร้างสรรค์และวิธีการนำเสนอมาฟาดฟันกันอย่างดุเดือดบนเวทีเลยนะครับคุณผู้ชม เช่นเดียวกับในการประกวดรอบความสามารถพิเศษที่จะเฟ้นหา The Best Talent Quest นั่นเอง ซึ่งผู้เข้าประกวดแต่ละคนไม่มีใครยอมใครแสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเป็น สิบสี่ คนสุดท้ายและผู้ชนะในรอบนี้นั่นเอง โดยผู้ที่คว้ารางวัล The Best Talent Quest ได้แก่ผู้เข้าประกวดจากประเทศเวียดนามนั่นเองได้คว้าตำแหน่งชนะเลิศจากการแสดงชุด Phoenix Ribbon from the Fire ที่เป็นเรื่องราวสมัยเด็กของตนเองที่ถูกกลั่นแกล้งแต่กลับสามารถลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงมาได้จนเป็นปัจจุบันดังนกฟีนิกซ์ที่ได้เกิดใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชม และก็ตามมาด้วยรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือผู้เข้าประกวดจากประเทศไทยนั่นเองได้แก่การแสดงชุดโขนยกรบที่เป็นการแสดงการต่อสู้ซึ่งสื่อถึงบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศกำลังสู้เพื่อความเท่าเทียมกันในสังคมของมิสขวัญลดารุ่งโรจน์อัมพาจากประเทศไทยนั่นเอง และก็เรียกได้ว่าสนุกสนานดูเด็ดเผ็ดมันตั้งแต่รอบแรกกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับการประกวด Miss International Queen สองพันยี่สิบสอง ซึ่งหลังจากนี้จะเป็นการประกวดในรอบ Preliminary Competition ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ณ โรงละครทิฟฟานี่โชว์เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับผมและจะมีการจัดประกวดชุดราตรีและชุดว่ายน้ำและการประกวดรอบชิงชนะเลิศ The Coronation Night D ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกห้า ณ โรงละครทิฟฟานี่โชว์เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ซึ่งจะทำการถ่ายทอดทางช่อง สาม หลังจากละครจบ งานนี้แฟนนางงามอย่าลืมติดตามชมกันนะครับผม